มนุษย์ทุกยุคทุกที่ในประวัติศาสตร์ต่างสงสัยว่าเรามาจากที่ใด เกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน ศาสนาคือระบบความเชื่อที่เจริญและมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ เพื่อไขปริศนาเหล่านั้นและปริศนาอื่นๆ ที่รู้สึกว่าบางคำถามมีเพียงศรัทธาเท่านั้นที่ตอบได้ และสัญชาตญาณยังได้บอกว่าเรายังคงต้องตอบคำถามต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา มีอำนาจเหนือเรา หรือเป็นเหมือนสิ่งที่เราถือกำเนิดขึ้นมา และจะต้องกลับไปสู่ที่นั่น ฮินดูหมายถึงศาสนาของอินเดียไม่ใช่ศาสนาเดียว แต่รวมความเชื่อคล้ายๆกัน และการเคารพต่างๆไว้ด้วยกัน เกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อน ตั้งแต่ยุคพระกฤษณะ ผู้เปี่ยมคุณธรรม จนถือกันว่าเป็นร่างอวตารของพระวิษณุ ผู้จุติลงมาเกิดในร่างของมนุษย์ ทรงสอนว่าทุกชีวิตเป็นไปตามกรรม คือกฎแห่งเหตุและผล เราต้องปฏิบัติตามหน้าที่ซึ่งหมายถึงธรรมะ ตามฐานะของตนในสังคม โดยไม่ต้องกังวลถึงผล เมื่อตายเราจะไปเกิดในร่างใหม่ หากทำตามธรรมะของตน และทำหน้าที่ในชาติก่อนอย่างเหมาะสม จะได้รับกรรมดี ส่งให้วิญญาณอยู่ในระดับสังคมสูงขึ้น ชีวิตในชาติหน้าจึงขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำในชาตินี้ วงล้อการเกิดใหม่นี้เรียกว่าสังสารวัฏ ผู้ที่เคร่งศาสนาอาจดำรงชีวิตที่มีกรรมดีมากพอจะหลุดพ้นสังสารวัฏได้ การหลุดพ้นเรียกว่าโมกษะ ฮินดูสอนว่าทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวทั้งจักรวาล คือสัจธรรมเดียวอยู่เหนืออื่นใด เรียกว่าพรหมัน พรหมันมีเพียงหนึ่งเดียว แต่ประกอบด้วยเทพจำนวนมาก แต่ละองค์มีบทบาทคุณสมบัติ และรูปลักษณ์ต่างกันตามธรรมเนียม พระพรหมคือผู้สร้าง พระวิษณุคือผู้รักษา บางครั้งทรงร่างมนุษย์ พระศิวะคือผู้ทำลาย หรือนาฏราช ทุรคาหรือพระมารดาผู้ปกป้องที่ดุดัน พระคเนศมีเศียรเป็นช้าง เป็นองค์อุปถัมภ์ความสำเร็จ ฮินดูเป็นศาสนาใหญ่อันดับ3ของโลก ชาวฮินดูส่วนมากอยู่ในอินเดีย แต่ก็อาศัยอยู่ทุกทวีป มีถึง 1,000 ล้านคน เอาล่ะ ลองไปดูฝั่งตะวันตกกันบ้าง ข้ามทะเลทรายและภูเขาไปยังอู่ข้าวอู่น้ำเมื่อ 4,000 ปีก่อน ยูดาห์เกิดเมื่อพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมและซาร่าให้อพยพจากเมโสโปเตเมียไปดินแดนแห่งคานาอัน เพื่อตอบแทนศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าองค์เดียว ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ในยุคพหุเทวนิยม พระเจ้าสัญญาจะให้แผ่นดินและทายาทมากมาย เป็นที่มาของประเทศอิสราเอล และผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก แต่การอาศัยในดินแดนนั้น และการให้ทุกคนอยู่ร่วมกันเป็นเรื่องยากมาก ชาวอิสราเอลตกเป็นทาสในอียิปต์ แต่พระเจ้าทรงปลดปล่อยพวกเขาด้วยความช่วยเหลือของศาสนาโมเสสผู้ได้รับบัญญัติ10ประการและอีกหลายร้อยประการในเวลาต่อมา พวกเขาพิชิตดินแดนแห่งพันธสัญญาแต่รักษาไว้ได้ไม่กี่ร้อยปีเท่านั้น อิสราเอลอยู่ในจุดตัดที่กองทัพมากมายยกทัพผ่านตลอดหลายศตวรรษ และในปี 70 ก็ถูกพวกโรมันเข้าทำลายโบสถ์ในนครเยรูซาเล็ม ศาสนาจึงเปลี่ยนจากที่มีโบสถ์มีนักบวชและบูชายัญไปยึดถือคัมภีร์แทน ด้วยเหตุนี้ยูดาห์จึงเป็นศาสนาแห่งสัญลักษณ์การบูชาและความหมายล้ำลึก ที่ผูกพันกับวรรณกรรมประวัติศาสนาคัมภีร์ทานักหรือไบเบิลของฮิบรูประกอบด้วยคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์หลายเล่มและมีประมวลกฎหมายที่รวมบันทึกการอภิปรายและการตีความเชิงลึกจำนวนหลายร้อยเล่มเรียกว่าทาลมุด ชีวิตประจำวันของชาวยิวเปี่ยมความหมายเชิงสัญลักษณ์ อาหารทุกชนิดในวันปัสกาเป็นสัญลักษณ์ของการหลบหนีจากการเป็นทาส ความสำคัญของการเจริญวัยได้รับการเน้นย้ำในพิธีบาและบัตมิตสวาที่วัยรุ่นต้องเข้าพิธีเมื่อถึงวัยที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำต่างๆและฉลองการถักร้อยชีวิตของตัวเองเข้าสู่ศรัทธาประวัติศาสตร์และคัมภีร์ของชาวยิวปัจจุบันทั่วโลกมีชาวยิว14 ล้านคน 6 ล้านคนอยู่ในอิสราเอลซึ่งเป็นอิสระหลังการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในสงครามโลกครั้งที่2และอยู่ในสหรัฐ5 ล้านคน เอาล่ะคราวนี้ลองย้อนเวลากลับไป 2,500 ปีก่อนที่อินเดียที่ซึ่งศาสนาพุทธเกิดมาจากเจ้าชายชื่อสิทธัตถะ คืนที่ทรงปฏิสนธิ พระนางมายาพระมารดาทรงพระสุบินว่ามีช้างเผือกมาหาที่ข้างพระองค์ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะก็ประสูติท่ามกลางทรัพย์สมบัติ ทรงถูกปิดบังไม่ให้พบเห็นผู้ที่มีทุกข์แต่เมื่อโตเป็นมานพได้เสด็จไปเห็นความทุกข์ทรมานของมวลมนุษย์ที่เคยถูกซ่อนไว้จึงทรงออกไปค้นหาต้นตอแห่งทุกข์ทันทีเหตุใดมนุษย์ต้องเผชิญทุกข์ เราต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นร้อยครั้งด้วยหรือ แรกเริ่มทรงคิดว่าปัญหาเกิดจากการยึดติดวัตถุจึงทรงสละสมบัติ ทรงไปเป็นอันพเนจรทว่าไม่ได้ทรงมีความสุขขึ้นแต่อย่างใด จนทรงได้ยินครูสอนดนตรีบอกศิษย์ว่าอย่าขึ้นสายให้ตึงนักมันจะขาด แต่อย่าให้หย่อนเกินไปเพราะจะไม่ดัง ทรงตระหนักทันทีว่าการกระทำแบบสุดโต่งเพื่อหาคำตอบนั้นไม่ถูกต้อง ทางสายกลางระหว่างความฟุ่มเฟือยกับความคับแค้นดูจะเหมาะสมที่สุดเมื่อทรงนั่งสมาธิที่ใต้ต้นโพคำตอบอื่นๆต่างก็พรั่งพรูเข้ามา ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ เกิดจากความเห็นแก่ตัวอยากให้ตนได้โดยผู้อื่นเป็นฝ่ายเสีย การปฏิบัติตามหลัก8ประการสอนให้เราลดความอยากจึงลดความทุกข์ลงได้ วันนั้นเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระองค์เดียวแต่เป็นพระองค์แรก แนวทางของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8แม้จะปฏิบัติไม่ง่ายนักแต่ก็ได้ชี้ทางให้ผู้คนหลายล้านได้รู้แจ้งซึ่งคือความหมายของพุทธะ นั่นคือมีความกรุณารู้ตนสงบและแน่วแน่ นับแต่พระองค์ตรัสรู้จวบจนปรินิพพานเมื่อชรา พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนวิธีทำให้รู้แจ้งมีวาจาชอบ เป้าหมายชอบ จิตตั้งมั่นในความเป็นจริงและใจมุ่งรักผู้อื่น ชาวพุทธจำนวนมากเชื่อว่ามีพระเจ้าหรือพระหูเทพแต่การกระทำสำคัญกว่าความเชื่อ มีชาวพุทธเกือบ 1,000 ล้านคนทั่วโลกส่วนมากอยู่ในเอเชียตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ ตัดมาที่ 2,000 ปีก่อนในดินแดนแห่งพันธสัญญาของยิวศาสนาคริสต์ได้กำเนิดขึ้น ฮินดูว่าพระกฤษณะคือเทพในร่างมนุษย์ชาวคริสต์ก็กล่าวถึงพระเยซูเช่นนั้นคริสต์แตกแขนงมาจากยูดาห์เช่นกับที่พุทธแตกมาจากฮินดู พระเจ้าของอับราฮัมส่งเทวทูตกาเบรียลมาขอให้สตรีชื่อแมรี่เป็นมารดาพระบุตรของพระองค์ พระบุตรคือพระเยซูถูกเลี้ยงให้โตขึ้นเป็นช่างไม้โดยแมรี่และโจเซฟจนอายุ 30 จึงทรงเริ่มรับใช้ประชาชนในฐานะผู้เผยแพร่พระวจนะ ทรงเห็นความยุติธรรมและเมตตาสำคัญกว่าความเลื่อมใส ทรงรักษาผู้ป่วยเพื่อดึงดูดคน แล้วจึงสอนให้พวกเขารู้จักพระบิดา ความรักการให้อภัยและการเอาใจใส่ แล้วทรงเชิญทุกคนให้นั่งรวมกันเพื่อบรรยายถึงอาณาจักรของพระเจ้า ที่ซึ่งคนจรจัดคนบาปและนักบุญต่างกินร่วมโต๊ะกัน พระเยซูมีเวลาเพียง3 ปีก่อนที่แนวคิดที่แปลกแยกนี้จะนำปัญหามาให้ศัตรูทำให้ทรงถูกจับกรุงโรมตัดสินประหารด้วยวิธีมาตรฐานที่ใช้ฆ่าผู้ปลุกปั่นประชาชนคือตรึงไม้กางเขนแต่เมื่อถูกฝังได้ไม่นานหญิงคนหนึ่งพบว่าหลุมศพว่างเปล่าข่าวสะพัดอย่างรวดเร็วต่างเชื่อว่าทรงฟื้นจากความตาย ชาวคริสต์กลุ่มแรกบรรยายว่าทรงฟื้นคืนพระชนทำให้คนเชื่อมั่นว่าสารของพระองค์เป็นความจริงสารนั้นคือให้รักกันและกันเหมือนที่เรารักท่าน ชาวคริสต์ฉลองการประสูติของพระองค์ในวันคริสต์มาส ฉลองการทนทุกข์ความตายและคืนชีพในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ช่วงฤดูใบไม้ผลิ พิธีศีลจุ่มเพื่อล้างบาปและรับเข้าสู่ประชาคมชาวคริสต์เป็นการระลึกถึงพิธีศีลจุ่มของพระเยซูเมื่อสละชีวิตช่างไม้ ในพิธีศีลมหาสนิทชาวคริสต์กินขนมปังและดื่มไวน์ถือเสมือนร่างกายและโลหิตของพระเยซูเพื่อระลึกถึงอาหารมื้อสุดท้ายของพระองค์ ทั่วโลกมีชาวคริสต์อยู่ 2,000 ล้านคน เท่ากับเกือบ1 ใน 3 ของประชากรโลก ส่วนศาสนาอิสลามนั้นกำเนิดขึ้นเมื่อ 1,400 ปีที่แล้วเมื่อบุรุษผู้เปี่ยมคุณธรรมทำสมาธิอยู่ในถ้ำกลางทะเลทรายอาหรับ เขาคือพระมูฮัมหมัด เทวทูตกาเบรียลเจ้าเก่าหรืออาหรับเรียกว่า ยิบรีน นำพระวจนะของพระอัลเลาะห์ หรือพระเจ้าองค์เดียวของอับราฮัมมาบอก ช่วงไม่กี่ปีต่อมาสารจากพระเจ้ามาเพิ่มเรื่อยๆทรงจำไว้และสอนผู้คนโคลงที่ทรงท่องเต็มไปด้วยคำคมคำคล้องจองสละสลวยและอุปมาปริศนา เนื่องจากพระมูฮัมหมัดเป็นพ่อค้าไม่ใช่กวีหลายคนจึงเชื่อว่าโคลงนั้นเป็นพระวจนะจริงผู้ที่เชื่อจึงเป็นมุสลิมกลุ่มแรก มุสลิมแปลว่าผู้ภักดี หมายถึงผู้ศิโรราบต่อความประสงค์ของพระเจ้า ฐานบัญญัติ5ประการหรือหน้าที่สำคัญของมุสลิมได้แก่ ชาฮาดาการปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ และมูฮัมหมัดคือศาสดาองค์สุดท้ายของพระเจ้าซาลัต ทำละหมาดหันหน้าทางเมกกะวันละ5ครั้งสกาดมุสลิมทุกคนต้องบริจาครายได้สุทธิร้อยละ2 ถึง 3ให้ผู้ยากไร้ ซาว ต้องอดอาหารระหว่างตะวันยังไม่ตกในเดือนรอมฎอนเพื่อฝึกกำลังใจและความภักดีต่อพระเจ้าให้แข็งแกร่ง และฮัจญ์ มุสลิมทุกคนต้องไปแสวงบุญที่นครเมกะครั้งหนึ่งในชีวิต หากทำได้ เป็นการเตรียมพร้อมรับวันที่ได้พบพระเจ้า ให้พิพากษาว่าคู่ควรมีชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระองค์หรือไม่ พระวจนะที่พระเจ้าเปิดเผยต่อพระศาสดาตลอด 23 ปีรวบรวมอยู่ในคัมภีร์กุรอานที่แปลตรงตัวว่าการท่อง มุสลิมเชื่อว่านี่คือคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เพียงเล่มเดียวที่ไร้ความทุจริตของมนุษย์หลายคนยกย่องว่าเป็นวรรณกรรมภาษาอาหรับิกที่ดีที่สุด อิสลามเป็นศาสนาใหญ่อันดับ2ของโลก มีผู้นับถือทั่วโลกมากกว่า 1,500 ล้านคน ศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมานับแต่เริ่มกำเนิดขึ้น และมีมากหลากหลายจนนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ทุกศาสนามีเหมือนกันคือการแสวงหาความหมายที่อยู่เหนือความไร้สาระและการมีชีวิตอยู่อย่างไร้ค่าเหนือกว่าบาป ความทุกข์และความตาย เหนือความกลัว และเหนือกว่าตัวเราเอง
มาถึงตรงนี้ทุกคนคงพอจะเข้าใจที่มาที่ไปของศาสนากันมากขึ้นนะครับ ต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับศาสดาของศาสนาต่างๆ มาเริ่มที่พระพุทธศาสนากันเลย พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งมีความหมายว่า ผู้ที่สำเร็จตามมุ่งหมายแล้ว ประสูติเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6ที่ลุมพินีวัน เดิมอยู่ระหว่างกรุง กบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะ ปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล ในเวลาต่อมา เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ตัดสินพระทัยออกผนวช เพื่อหาหนทางพ้นทุกข์ หลังจากออกผนวช พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียร จนได้ตรัสรู้ด้วยหลักธรรมอริยสัจสี่ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ภายหลังการตรัสรู้พระพุทธเจ้าได้ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลังจากที่พระพุทธเจ้าเผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา 45 ปี พระองค์ก็ได้ดับขันธปรินิพพาน ณ สาลวโนทยาน กรุงกุสินารา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นที่น่าสังเกตว่าการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน เป็นวันเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์มาก ศาสนาต่อไปศาสนาคริสต์ พระเยซูประสูติที่เมืองเบธเลเฮม ในกรุงเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม คริสตศักราช 1 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 543 มีบิดาชื่อโยเซฟ มารดาชื่อมาเรีย ศาสนาคริสต์มีความเชื่อว่า พระยะโฮวาเป็นพระเจ้าสูงสุด และประทานโองการให้พระเยซูเพื่อเผยแผ่หลักคำสอน พระเยซูสอนให้มนุษย์มีความรักต่อกัน มีความเมตตากรุณา เสียสละ รู้จักให้อภัย และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น ส่วนศาสนาอิสลาม มีศาสดาชื่อนบีมูฮัมหมัด ท่านประสูติที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 1113 เป็นบุตรของนายอับดุลเลาะห์และนางอามีนะห์ มีเรื่องเล่าว่าขณะที่ท่านนบีมูฮัมหมัด ไปหาความสงบในถ้ำบนภูเขาฮิเราะห์ ได้มีทูตสวรรค์นำโองการมาจากอัลเลาะห์ ซึ่งเป็นพระเจ้าในศาสนาอิสลามมาประทานให้ ท่านนบีมูฮัมหมัดนำคำสอนมาเผยแผ่ และเดินทางประกาศศาสนาเป็นเวลา 23 ปี พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เมื่ออายุ 63 ปี ศาสนาต่อไป ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ถือว่าเป็นศาสนาที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นศาสนาเดียวที่ไม่มีศาสดา แต่นับถือเทพเจ้าสูงสุดถึง 3 พระองค์ ได้แก่ พระพรหม พระวิษณุ และพระอิศวรหรือพระศิวะนั่นเอง ศาสนาที่ครูอยากจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักอีกศาสนาหนึ่งก็คือศาสนาซิก ศาสดาหรือคุรุ ในศาสนาซิกมี10ท่าน พอถึงศาสดาองค์ที่10หรือคุรุโควินทสิงห์ ได้ประกาศให้ถือพระคัมภีร์ คุรุกรันตสาหิบ เป็นศาสดาตลอดกาลแทน และไม่มีการแต่งตั้งศาสดากันอีกต่อไป แต่จะให้ยึดถือคัมภีร์เป็นคุรุศาสดาไปตลอดกาล